มานั่งอยู่ที่จังหวัดนครนายก กลางสายน้ำตกที่ศรีดารีสอร์ท เห็นบรรยากาศแล้วก็อดนึกถึงคำพูดของท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรในเชิงบวกไม่ได้ คือต้องยอมรับว่าการเมือง คุณแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีนั้นก็ยังไม่ได้เข้าทำงานอย่างเต็มที่ก็ต้องรอแถลงนโยบายต่อรัฐสภาเสียก่อนซึ่งอาทิตย์หน้าก็จะมีการแถลงนโยบาย แต่ปรากฏว่าบรรดานักร้องทั้งหลาย นะครับก็มีการร้องนายกรัฐมนตรีรวมๆแล้วน่าจะอยู่ที่ประมาณ9คดี พอ ร้อง9คดีผู้สื่อข่าวก็ไปถามท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตร ว่ารู้สึกอย่างไร กับการถูกดำเนินคดีไม่ดำเนินคดีหรอกถูกร้องเรียนนะจำนวนมาก แล้วคำพูดที่ท่านนายกพูดในเชิงบวกแล้วผมก็ชอบใจนะมันเป็นคำพูดที่น่ารักมากๆคืออะไรรู้ไหม สงสารนายกบ้างเถอะ <laughs> สงสารนายกบ้างเถอะ อย่าฟ้องอย่าร้องมากนัก ปล่อยให้ทำงานไปก่อนเถอะ อันนี้คือคำพูดในเชิงบวกนะครับ นะเป็นความน่ารัก คือบรรดานักร้องอาชีพก็ร้องไป นะร้องได้อะไรก็แล้วแต่คนจะคิด แล้วก็คนที่รู้ดีที่สุดคือคนที่เป็นนักร้อง นะรู้ว่าร้องเพราะอะไร บางคนร้องชั้น14อย่างที่ผมพูดไปนี่แหละนะเอาไปเอามาก็ไม่ได้อะไรดีไม่ดีจะได้คดีติดตัวเข้าไปอีก <laughs> เพราะไปชั้น14บอกว่าไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นหมาตัวเดียวก็ไม่เห็นว่าอย่างนั้นเอาอย่างนี้ก็ลักลอบเข้าไปในสถานที่กักขังผู้ต้องหาอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้คือ สิ่งที่ คิดได้ แต่ว่านายกรัฐมนตรีท่านก็ พูดมันน่ารักอ่ะ คือแทนที่จะตอบโต้ นะแทนที่จะปฏิเสธหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่ท่านพูดว่าสงสารนายกบ้างเถอะ <laughs> เป็นคำพูดที่น่ารักวันนี้ก็เลยเอาคำพูดนี้มา ฝากท่านทั้งหลายว่าโอ้นะครับคำพูดในเชิงบวกเราจะต้องเกิดขึ้น นะเนื่องจากว่าบ้านเมืองเราวันนี้นะหลายคน นะครับก็มองในเชิงลบ คนจำนวนมากก็มองในเชิงบวก อยากเห็นบ้านเห็นเมืองเดินไปในทิศทางที่ มีกระบวนการในการแก้ปัญหา นะครับให้กำลังใจกับรัฐบาล อย่างน้อยๆให้รัฐบาลได้มีโอกาสได้ทำงานไปสักพักหนึ่งแล้วเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบ แต่คนบางคนที่คิดในเชิงลบพรรคการเมืองบางพรรคที่คิดในเชิงลบ ก็ยังไม่ได้ทำงาน นะแต่ว่าระรานก่อนแล้ว นะคือไม่อยากให้เขาได้ทำงานนะพูดง่ายๆถ้าเขาทำงานเกิดทำดีผมก็แย่ผมก็ยิ่งหนัก พรรคเราก็ยิ่งหนักเดี๋ยวถ้าเขาทำงานดี เพราะฉะนั้นเตะขาสกัดก่อนเลย อย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่คือความคิดในเชิงลบและไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อบ้านเมืองผมมองอย่างนั้นนะแต่ถ้าเขาทำงานไปสักพักแล้ว เราทำหน้าที่ในการตรวจสอบอย่างตรงไปตรงมานั่นแหละครับนะจะได้ประโยชน์แก่บ้านแก่เมืองเอาละครับวันนี้ฝากถ้อยคำของนายกรัฐมนตรีตอบผู้สื่อข่าวที่บอกว่าสงสารนายกบ้างเถอะอย่าฟ้องอย่าร้องมากเลยนะสงสารเถอะฝากคำนี้ไว้เป็นเชิงบวกกับท่านทั้งหลายครับขอบคุณครับวันนี้จำนงไชยมงคลไปแล้วครับสวัสดีครับ